สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง จะพามาแกงหน่อไม้งานบุญค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือสิเอิ้นว่าแกงหน่อไม้งานบุญเนาะค่ะ ยามอยู่บ้านเยาค่ะ สมัยเยาอยู่บ้านนะคะ เวลามีตักบาตรบ้านนะคะ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดหยังก็ซ่างค่ะ ทางบ้านเพิ่นจะซื้อหน่อไม้ปี๊บนะคะ สมัยก่อนนี่ค่ะ มาเคี่ยนนะคะพี่น้อง มาขูดอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ มาขูดเป็นเส้นเป็นเส้นจังซี่นะคะพี่น้อง แกงใส่กับน้ำยานางหน่อยหนึ่งค่ะ สิบ่เอาเข้มข้นปานใดนะคะ แล้วก็จะไม่ใส่ข้าวเบือนะคะ ที่เยาเคยเห็นมาค่ะพี่น้อง ก็เลยไปพ้อหน่อไม้ ก็เลยคิดอยากแบบนี้นะคะ ส่วนผสมต่างๆก็จะมีนี่ค่ะ น้ำย่านาง เยาคั้นไว้แล้วเรียบร้อยสดๆค่ะ ใบแมงลักค่ะ ผักกะแยงสองสามยอดค่ะพี่น้อง อันนี้เอาไปฝัง เอาไปปลูกไว้นะคะ ออกมาค่ะ แล้วอันนี้ก็จะมีกระเทียม พริกสด แล้วก็ตะไคร้หอมแดงนะคะ ที่สำคัญบ่มีข้าวเบือเลยค่ะพี่น้อง จะไม่ใส่ข้าวเบือให้มันเป็นข้นๆนะคะ แล้วก่อนอื่นค่ะ เยาสิพามาเคี่ยนหน่อไม้ให้เบิ่งจักอันสองอันนะคะพี่น้อง สมัยก่อนนะคะ บ้านเฮาค่ะ จะไม่มีช้อนส้อมนะคะ จะบ่มีส้อมจังซี่ค่ะ ก็จะใช้หนามไม้ไผ่นะคะพี่น้อง หนามไม้ไผ่ที่เป็นแหลมๆอันเดียวนะคะ ตัดมาขูดเคี่ยนนะคะ ยามกลางคืนจังซี่ค่ะ คือจั่งมื้ออื่นสิโฮมบุญนะคะ มื้อนี้ก็พากันไปเคี่ยนหน่อไม้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เยาก็ยังเฮ็ดได้อย่างเดียวคือเคี่ยนหน่อไม้นะคะ กับบอกฟักนะคะ สมัยก่อนนะคะ นี่ค่ะ หลังจากเยาเคี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้อง เยาจะไปต้มออกน้ำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพามาแกงต่อจ้า เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากเยาต้มหน่อไม้ออกแล้วเรียบร้อยค่ะ ทีนี้จะพามาแกงนะคะ มื้อนี้ใส่น้ำย่านางบักหลายเลยค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นค่ะ เอาหน่อไม้ใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าหน่อไม้เขาต้มแล้วน้ำหนึ่งค่ะ เยาก็เลยบ่จำเป็นต้องรอให้น้ำย่านางเดือดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่พริกที่เราโขลกไว้ค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมกับหอมแดงก็จะเอาพอบุบๆเลยค่ะพี่น้อง จะไม่โขลกให้ละเอียดเกินไปนะคะ อันนี้มันก็บ่เชิงว่าบุบหรอกค่ะพี่น้อง มันเป็นหัวเลยกระเทียม ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ยังบ่ฮู้ว่าที่อื่นเพิ่นแกงจั่งใดเนาะค่ะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ เป็นสูตรตำรับนะคะ ในบ้านหมู่บ้านของพวกเยาค่ะ ที่เพิ่นแกงให้กินตอนน้อยๆนะคะ มักหลายค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แกงแล้วเรียบร้อย กินบ่เบิดเอามาซุปได้อีกค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ยี่ห้อนี้ สูตรนี้ของเยานะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะพี่น้อง เดือดจัดๆ เราค่อยปรุงรสนะคะ ง่ายค่ะ จะไม่มีเห็ดนะคะพี่น้อง บ่มีเห็ดต่างๆ บ่มีฟักทอง บ่มีบัว บ่มีหยังแบบคือแกงสมัยใหม่นะคะ อันนี้เป็นแกงสไตล์อีสานและสูตรโบราณดั้งเดิมเลยค่ะนะคะ ก็นี่ก็เยาก็ 40 กว่าแล้วนะคะ ที่ผ่านมาตั้งแต่เรียนอยู่ ป.4 ป.5 นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ แกงหน่อไม้สูตรนี้ เพราะว่าเยามากรุงเทพฯตั้งแต่จบ ป.6 ก็มาพี้เลยค่ะ มาเรียนต่อทางพี้เลยค่ะนะคะ ก็เลยจำมา คิดฮอดบ้าน คิดฮอดอดีตค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ออกมาแล้วเรียบร้อยสิเป็นตากินบ่เนาะค่ะ นะคะ หลังจากนี้ค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่งค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้อง เยาก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ สมัยก่อนนะคะพี่น้อง ผงปรุงรสก็บ่ได้ฮู้จักใส่เลยค่ะ สมัยอยู่บ้านเฮานะคะ เพิ่นก็จะใส่แต่ชูรสกับปลาแดกปลาร้าลงไปนะคะ นี่ค่ะ ปลาร้าก็จะเป็นปลาร้าเป็นตัวค่ะ จะเอากระชอนกรองแล้วก็เอาตัวมันต้มลงไปนะคะพี่น้อง แบบนั้นเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป 1 ทัพพี หน่อไม้มันคือเป็นตาแข็งแท้พี่น้อง เยาบ่ได้ตัดออกเลย <laughs> เคี่ยนออกแข็งๆ เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากใส่ปลาร้าแล้วเรียบร้อยค่ะ เยาก็จะตามด้วยชูรสค่ะ นะคะ แล้วก็น้ำปลานิดนึงค่ะพี่น้องนะคะ เพิ่มความนัว นี่นะคะ แกงหน่อไม้งานบุญนะคะพี่น้อง ประเภทหน่อไม้เยามักมัก บ่ว่าสิแกง สิผัด สิต้ม สิหยังค่ะพี่น้อง กินได้เบิดเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักพักหนึ่งค่ะ ปลาร้าขวดนะคะ ปลาร้าสำเร็จรูปค่ะ มันจะบ่มีความหอมคือปลาร้าโตบ้านเฮาเลยค่ะพี่น้อง ปลาร้าโตเอาใส่กระชอนไม้ไผ่ เอาโตมันต้มลงไปนำนี่ค่ะ กรองเอาแต่น้ำมันเนี่ยค่ะ แซ่บ ขออนุญาตชิมหน่อยนึงค่ะ ขนาดต้มน้ำออกเลยพี่น้อง มันยังมีความเปรี้ยวนิดๆ อยู่เลยค่ะ แต่ว่าความนัวความหยังโอเคแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจะต้มอีกจัก 5 นาทีให้หน่อไม้มันสุกคักๆ เดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยใบแมงลักค่ะ เอาพี่น้อง อย่าลืมหยังค่ะ ลืมตะไคร้ บ่เป็นหยัง ใส่ทีหลังก็ได้ค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย เฮ็ดกับข้าวก็หลงหน้าลืมหลังนะคะ อันนี้ก็ให้เบิ่งแบบชัดๆ เลยค่ะ ลืมก็ว่าลืมค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ แล้วก็ใบผักกะแยงนะคะ สองสามกิ่ง เยาเอาซื้อมากินงวดที่แล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาก้านมันไปฝังดินไว้ค่ะ นี่ค่ะ ก็มีความหอมในนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ย หอมหวนๆ เลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงหน่อไม้งานบุญหรือหน่อไม้เคี่ยนบ้านเฮานะคะพี่น้อง เดี๋ยวยาวสิยกออกจากเตาไปให้เบิ่งหม่องแจ้งๆ จ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้เคี่ยนเนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าหน่อไม้งานบุญที่เยาเอิ้นนะคะพี่น้อง รสชาตินะคะ จะนัวน้ำปลาร้าแล้วก็ผงปรุงรสนิดๆ ชูรสหน่อยๆ ค่ะ เยาก็เติมน้ำปลาลงไปนำนะคะ สูตรนี้เมนูนี้ค่ะ จะไม่ใส่ข้าวเบือด้วยค่ะพี่น้อง จะเป็นแกงแบบบ้านๆ สไตล์เยาเนาะค่ะ อันนี้คือรำลึกความหลังเมื่อ จักปีละค่ะ 20 กว่าปีที่แล้วนะคะ ตั้งแต่ยายอยู่ ป.4 ป.5 นี่แหละค่ะ มื้อใดเพิ่นมีงานตักบาตรบ้านค่ะ งานถนัดของยายก็คือไปนั่งเคี่ยนหน่อไม้ค่ะพี่น้องนะคะ สมัยก่อนนี่ก็บ่มีช้อนส้อมค่ะ ใส่หนามไม้ไผ่ค่ะพี่น้อง เคี่ยนนะคะ นี่แหละค่ะ ออกมาคิดฮอดนะคะ แซ่บค่ะ แต่เสียดายในหน่อไม้มันค่อนข้างสิแก่เนี่ยค่ะพี่น้องนะคะ จะบ่อ่อนทั้งลำนะคะพี่น้อง แต่ว่ายายก็เอาเบิดเพราะว่ามันมักค่ะพี่น้อง แล้วก็เสียดายมันนำนะคะพี่น้องค่ะ บ่มักแบบนี้ก็อย่าเอาคือยายนะคะพี่น้อง อันนี้คือแบบว่านานๆ สิไปเจอเทื่อนึงค่ะ ก็เลยเสียดายมันนะคะพี่น้องนี่ค่ะ ยายก็ใส่ผักอีตู่กับผักกะแยงลงไป หอมฮวนๆ ค่ะพี่น้อง สดหอนๆ นะคะ ส่วนหอมแดงนี่ค่ะ ยายจะเอาพอบุบๆ เลยค่ะ หอมแดงกับกระเทียมนี่จะบ่เอาละเอียด บ่เอาหยังเลยค่ะ จะเอาพอบุบๆ พอให้มีกลิ่นหอมนะคะ แต่ว่าต้องใส่ตะไคร้ลงไปนำเด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืม อย่ามาใส่ทีหลัง แล้วใส่ผักอีตู่ลงไปค่ะนะคะ ตะไคร้ต้องใส่ตั้งแต่ตอนที่เฮาต้มหน่อไม้เลยค่ะพี่น้อง มันจะให้ความหอมค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ แกงหน่อไม้เคี่ยนค่ะ หรือแกงหน่อไม้งานบุญด้วยกันจ้า